สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
อยากให้แนะนำตัวสักหน่อยครับผม
ครับภูคินฟาร์มครับ บ้านนากลางหมู่แปดตำบลโคกสนวนอำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ฝากเบอร์ติดต่อไว้สักหน่อยครับผม
ศูนย์หกห้าสี่เก้าสี่หกเจ็ดศูนย์ห้าครับ
ครับผมขอท้าความสักหน่อยว่าตอนโทรมาเมื่อวานเนาะเป็นฟาร์มวัวเล็กๆอะไรประมาณนี้
ครับ
<laughs> ผมมานี่ไม่เล็กนะครับเนี่ยโอ้มีวัวบราห์มันสายพันธุ์แท้ตั้งห้าตัวนะครับผม
ยังยังไม่ถึงกับเกรดสวยครับ ก็เลยก็เลยยังไม่กล้า ยังไม่กล้าให้ ออกสื่อเนาะพูดง่ายๆ
ครับผม
ครับพอดีวัวเรายังมันยังพัฒนาอยู่ต้องพัฒนาอีกเยอะ
ทำฟาร์มวัวมากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ผมเริ่มทำปีห้าเก้านะ เริ่มแรกปีห้าเก้า
ปีห้าเก้า ครับผม
เริ่ม เลี้ยงอยู่ที่ปากช่องก่อนตอนนั้นตอนนั้นว่างไม่มีอะไรทำก็เลยหาวัวมาเลี้ยงตอนช่วง
ครับผม คือจากความว่างใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะเพราะว่าเลิกงานมาแล้วไม่มีอะไรทำก็พื้นที่ที่ที่อยู่อะห้องห้องพักเออบ้านที่อยู่มัน
ครับผม
มันรก
มันรก
ก็เลยหาวัวหาอะไรมาเลี้ยงก็พอย้ายมานี่ก็เลยต้องขนวัวมาครับ
ครับ ตอนเริ่มต้นนี่เอามากี่ตัวครับ
เอามาสี่ตัว
เอามาสี่ตัวเป็นวัวลูกผสม
ตัวก็ขาย เป็นลูกผสมหมดเลยครับ
ครับผม
ตัวเล็กๆเป็นไปซื้อทางเน็ตนี่แหละก็ก็ไม่ได้ดูตัวเนกก็ตัว
ครับผม ไม่ได้ดูตัวด้วย
นิดนึงเท่าลูกหมานี่แหละ
ตัวเท่าลูกหมาเลย
ครับก็เลี้ยงเลี้ยงมาก็ก็ขายไปก็เปลี่ยนมาเป็นก็มาได้ตัวนี้มา
อ๋อนี่นี่
ได้ตัวนี้มาชุดแรกปีหกหกสุกหกหนึ่ง
ปีหกหนึ่ง
ครับ
อันนี้เขาเป็นบราห์มันพันธุ์แท้ไหมครับหรือว่าไง
ลูกผสมครับเป็น
เป็นลูกผสมนะครับผมโอ้โหดูทรงนะครับผม อย่างกับบราห์มันพันธุ์แท้เลย
ลูกผสมลูก
นี่
เอส เค สี่ห้าศูนย์
ลูกของ เอส เค สี่ห้าศูนย์
เพราะฉะนั้น
ตัวนี้ลูกเขากี่ตัวแล้วครับพี่
ตัวนี้ได้ลูกได้ลูกตัวที่สองครับพอดี
ได้ลูกตัวที่สองนะครับผม
พอดีทิ้งช่วงนานไปหน่อยเขาตัวช่วงที่คลอดตัวแรกนี่มัน
อ๋อ
อ่าผอมผอมเยอะช่วงนั้นมาใหม่ๆอาหารอะไรก็ไม่พร้อมแปลงหญ้าก็ยังไม่ทันได้ทำ
ครับ อืม
ก็เคยแต่ก่อนเคยเลี้ยงมาแล้วนะครับทีนี้ก็
อ๋อเคยเลี้ยงมาแล้วด้วย
ก็เลยเพิ่งเริ่มเลี้ยงใหม่ก็ช่วงนั่นแหละ ทีนี้ก็ ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรไม่มีอะไรมากมายก็คิดว่าเออแค่มันมีหญ้าให้มันกินเนาะ
สบายสบาย
สบายๆแต่พอย้ายมานี่ปัญหาขึ้นเลย
ปัญหาเกิดขึ้นคือไม่มีหญ้า
ไม่ ไม่มีหญ้าปลูกหญ้าไม่ทันไม่มีแปลงหญ้าก็ซื้อข้าวโพด
ครับ
ซื้ออาหารซื้อ ซื้อแม้กระทั่งไปซื้ออาหารมาผสมเอง
ต้องลงทุนมาก
ลงทุนตลอดแบบ หลายปีครับ
ครับผม
ก็เลยกว่าแปลงหญ้าจะทำแปลงหญ้าเป็นรูปเป็นร่างเพิ่งเพิ่งได้ปีสองปีเนี่ยที่เริ่มแบบพอมีแปลงหญ้ามาช่วยทุนแล้วก็มีแปลงปล่อย
ครับ
ครับ
ปลูกหญ้าอะไรไปบ้างครับ
ตอนนี้มีมีแพงโกล่า
แพงโกล่า
แพงโกล่าแล้วก็จะมีกินนี
กินนีด้วย
กินนีนี่
สีม่วง
กินนีกินนีผมปลูกสามสามสายพันธุ์สามตัวเลยนะทั้งกินนีม่วงกินนีบอมมาซ่ากินนีมูริเวอร์
อ๋อ ข้อแตกต่างเขายังไงครับสามสายพันธุ์
ถ้าผมชอบนะตัวอันตัวล่าสุดนี่ที่ขายปลูกใหม่ปลูกมูริเวอร์แต่ถ้าชอบจริงผมชอบบอมมาซ่า
อ๋อครับผม เพราะอะไรครับ
วัวมาซ่านี่พอตัดแล้วโตเร็วโตเร็วแล้วโตเร็วมากโตเร็วแบบแล้วแข็งแรงมาก
อ๋อตัดแล้วโตเร็ว จุดแข็งเขายังไงครับหญ้าตัวนี้
มันก็แหลกกอดีนะแล้วมันแต่มันจะโตขึ้นเร็วมาก
อืม
เออเราเราตัดทันทันแบบทันตัดวัวให้ให้วัวเรากินได้
ทนแรงทนอะไรไหม
ทนมากเลยครับทนมากก็เทียบกับถ้าเทียบกับสามตัวด้วยกันนะผมจะชอบตัวนี้มากกว่า
โอ้ครับผม เอ แล้วเขาปลูกในทุ่งนาทุ่งอะไรได้ไหม หญ้าตัวนี้
อ่า ไม่แนะนำนะครับถ้าปลูก
หรือหรือต้องที่สูงหน่อย
ต้องที่ดอนนะครับ
ครับผมนี่
ที่ดอนเพราะลองเพราะว่าสังเกตดูว่าตรงไหนที่มันเป็นแอ่งน้ำขังสักหน่อยเนี่ยพอหว่านแล้วไม่งอก
ครับผม
ครับ
คุณภูกินครับเลี้ยงวัวมาขนาดนี้เนี่ยถือว่าสำเร็จยังเลี้ยงวัว
ยังยังยังครับ
ยังใช่ไหม
ยัง
ตั้งเป้าไว้ยังไงครับ
ก็อยากให้ คืออยากให้มีให้เฟรมเข้ามาให้มันสวยกว่านี้ครับตอนนี้ของเรา
อยากได้วัวเฟรมสวยกว่านี้
ใช่อยากให้มันสวยให้มันดูแบบดูเวลาเราไปดูงานประกวดเนาะมีแต่แบบ
อ๋อ
อ้วนๆสวยๆอย่างเงี้ยอยากให้ได้เป็นแบบแบบนั้นนะครับ
ต้องบอกตรงๆว่าเป็นคนที่ชอบวัวสวยงาม
ใช่ใช่เพราะเราชอบไปดูวัวประกวดอะไรเงี้ยครับ
นี่สายเลือด ครับผม
แต่ของเราก็มาพัฒนาของเราเพราะมันต้องใช้ทุนเยอะเนาะถ้าไปเอา
เอามาแพงๆเลย
แค่สวยใช่
โอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับผมเดี๋ยวดูตัวนี้กันสักหน่อยครับผมนี่อันนี้เป็นวัวเลือดร้อยใช่ไหมครับพี่
เป็นลูกผสมครับ
อ๋อลูกผสมนะครับผม
สมลูกลูกปีศาจแดง
โอ้ดูแต่ละตัวนะ ทรงสวยมากเลยอันนี้คือใกล้คลอด
ใกล้คลอดครับคลอดเดือนหน้า
ครับผม ผสมตัวไหนไว้ครับ
ตัวนี้ผสม อ่าเดี๋ยวของของโชคเนรมิต
อ๋อผสมของโชคเนรมิตไว้
ไอตัวชื่ออะไรนะทศพลครับ
อ๋อผสมทศพลไว้นะครับผม
เขาเป็นลูกปีศาจแดง
เชื่องมากเลย
เรื่องครับแต่ก็จะมีนมติ่งมีอะไร
โอ้โห อันนี้เป็นลูกแรกเขาไหมครับ
ลูกแรกครับเนี่ยท้องแรก
อ๋อเป็นลูกแรกเลย
ครับ
นี่ โบดโบดเลยนะครับผมตัวนี้ สีแดงเข้มมาก ชอบวัวสไตล์ไหนครับจำเป็นต้องเป็นสีแดงสีขาวสีอะไรไหม
ก็ แต่ผมชอบชอบวัวแดงนะ
ชอบวัวแดงใช่ไหม
แต่ลูกชายชอบสีขาวก็เลยต้องมีทั้งขาวทั้งแดงบ้าง
อ๋อ แต่ลูกชายชอบสีขาว
ครับ
นี่
แต่ชอบสีแดง
ครับผม
แต่ส่วนใหญ่แต่แต่แต่ก็ไม่เน้นเท่าไหร่หรอกครับสีก็เลี้ยงหมดแต่ว่าผมเป็นคนที่ชอบวัวที่มันเชื่อง
ครับผม
คือก่อนนี้นะเคยเลี้ยงแบบมีที่สวยเลย
ครับ
วัวสวยแต่ทีนี้จับไม่ได้นะเขาเข้าใกล้ไม่ได้หรือวิ่ง
เข้าใกล้ไม่ได้เลย
ตื่นพวกสวยแค่ไหนก็ไม่เอา
ครับผม
ก็ขายทิ้งหมดก็เอาเฉพาะพวกที่เชื่องเชื่องไว้
อืม
ต้องต้องจับได้เล่นกับเขาได้เพราะตอนเย็นบางทีเราเหนื่อยๆมาเราก็มานั่งนั่งอยู่หน้าคอกวัวก็นั่งดูเขากิน
ครับ หายเหนื่อย
ได้ได้จับเขาก็ผ่อนคลาย
ครับผม
ครับ
นี่ นี่คือคนเลี้ยงวัวจริงๆนะครับผมมองกับราคาวัวช่วงนี้เป็นไงครับ
ราคาไม่ดีเลย
<laughs> ราคาไม่ดีเลย
<laughs> ช่วงช่วงวัวแพงก็ไม่มีวัวขาย
ครับ
พอพอช่วงเริ่มจะมีผลผลิตออกมาเริ่มออกลูกเริ่มจะได้ขายราคาไม่ดี
ราคาเกิดไม่ดีครับผม
ครับราคาไม่ดีก็เลยต้องน่าจะต้องเก็บไปอีกยาวพอสมควร
ครับผม นี่คนเลี้ยงวัวต้องคิดแบบนี้นะผมคือขายไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อน
ครับเก็บต้องเก็บ
อ่าเลี้ยงเหมือนเดิม
ยังไงก็ต้องเลี้ยงครับ
ครับผม
พัฒนาไป
พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมคือเน้นสายพันธุ์นะครับผมฟาร์มของคุณภูคินนะครับ นี่ ตัวนี้สวยมากครับผมลูกของปีศาจแดงนะครับ
ลูกปีศาจแดง
ความสูงก็ให้ผมประมาณก็ประมาณร้อยห้าสิบได้นะเนี่ย
ถึงครับถึง
ครับผมท้ายสูงมาก
เสมอหกร้อยห้าสิบ
นะ พาไปดูฝั่งนู้นหน่อยครับพี่
ครับ
นี่นี่นี่เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับผม เดี๋ยวจะถามคุณภูคินด้วยว่าเลี้ยงเลี้ยงวัวกำพร้าเนี่ยเลี้ยงยังไง
อ๋อ
อ่า นี่มาดูตัวนี้ครับผม
มันพอจะแฉะหน่อยพอดีเขากินแล้วก็
นี่ ตัวนี้สวยมากครับผม
แม่
อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับเนาะ
เป็นแม่ลูกครับ
ครับผม
เดี๋ยวนิดหน่อย
อ่า เป็นวัวบราห์มันพันธุ์แท้ใช่ไหมครับตัวนี้
ตัวนี้พันพันแท้ครับ
ครับผม
เป็นพันแท้แต่ว่าก็จะติดสายกลมเนาะ
อ๋อครับผม โอ้นี่นี่มาแล้วครับผมนี่ลูกเขานะครับสวยมากครับผมเดี๋ยวให้ดูลูกอีกทีหลังนะครับผม แม่เขาสายไหนครับคุณภูคิน
ตัวนี้เป็นลูกของ เจ เจ หนึ่งหนึ่งห้า
เจ เจ หนึ่งหนึ่งห้า
เจ หนึ่งหนึ่งห้า ก็ได้จะเป็นสายวินมั้งถ้าจำ
สายวินเชสเตอร์
ครับ
ครับผมนี่
พ่อเขาเจ เจ หนึ่งหนึ่งห้า กับแม่เขาสาย แอล พี
ลูกแรกใช่ไหมครับเนี่ย
ลูกที่สามแล้วครับ
ลูกที่สามแล้วนะครับผม
ตัวนี้ลูกที่สาม
นี่ อันนี้กี่เดือนแล้วครับอายุเขา
ตัวนี้เพิ่งได้สามสามสัปดาห์ครับเนี่ย
สามสัปดาห์นะครับผม
สามอาทิตย์ตัวเล็กนิดเดียว
ตัวเล็กนี่เลยแรกคลอด
มานี่ วิ่งรอดสบาย
ครับผม
นี่สามอาทิตย์ขึ้นมาแบบเป็นคืบเลยครับเนี่ย
ครับผม ผมอยากให้ดูหลังเขามากเลยครับผมนี่ หลังเริ่มแตกแล้วนะครับผม พ่อเขาตัวไหนครับนี่
พ่อตัวนี้พ่อจัมโบ้อะ
โอ้จัมโบ้
ไอ ลาลูเจ็ดสามทับอะไร
ครับผม
ครับเพราะว่าไปเห็นพ่อเขาแล้วมันท้ายมันสวยก็เลยวัวตัวนี้มันท้ายตกไง
ครับอ๋อเอามาแก้เอา
ก็เลยพ่อเขาก็เลยใช่ก็เลยอยากจะแก้ให้ท้ายมันท้ายตรงนี้มันยกขึ้นสักหน่อยนึง
ครับผม
แล้วก็ให้เนื้อมันเยอะหน่อยนึงก็เลย
แล้วเป็นไงครับนี่ออกมา
โอเคครับใช้ได้เลย
นี่โอเคใช้ได้นะครับผม
ปรับได้เลยสวยทีนี้
นี่ สวยมากครับผม โตไวมากนะครับ
ถูก
สำหรับวัวอายุแค่นี้นะครับผม เขาก็โตตามสายเลือดเขาแหละครับผม เปิดจองไหมครับลูกวัว
ก็คงปล่อยแหละครับเพราะเราเลี้ยงไว้ขายเนาะ
เลี้ยงไว้ขายนะครับผม
ก็มันคือคือคือไม่ได้ว่าจะไม่ขายเลยคือถ้ามันได้ราคาที่เราถูกใจก็ขายหมดแหละ
ครับผม ครับ
ทั้งคอกเนี่ยคือคือไม่ได้ว่าจะต้องเก็บไว้อะไรหมดคือขายหมดครับ
อืม ขายทุกตัว
ขายทุกตัวครับ
นี่โอเคครับ
เราเลี้ยงไว้ขายเราเลี้ยงไว้ขายด้วยเราเลี้ยงไว้ ผ่อนคลายด้วยขายด้วย
ครับผม
คือมันต้องมันก็ต้องมีรายได้ต้องมีรายได้เข้ามา
ครับ โอเคอันนี้เป็นลูกตัวผู้นี่ลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกของ ดี บี หนึ่งทับสองหนึ่งหนึ่ง
เขากี่เดือนแล้วครับพี่
ตัวนี้คลอดเดือนกรกฎาคมน่าจะเกือบปีแล้วนะ
อ่าผมต้องสอบถามว่าทำไมเขาถึงตัวเล็กครับผม
เขาเขาเป็นวัยรุ่นนมนมผงนมขวด
วัยรุ่นนมขวดนะครับผมนี่ตรงๆเลย
เพราะว่า ตอนที่คลอดคลอดพอแม่คลอดออกมาเนี่ยมดลูกทะลัก
หมดลูกทะลักนะครับผม
ครับมดลูกทะลักก็ ก็ได้แต่ลูกไว้แล้วแม่ก็
ครับ
แม่ก็เสีย
แม่ก็เสีย
พอคลอดมาก็เสียเลยก็ ชงนมป้อนนมมาตลอดครับ
ดูแลยากไหมครับคุณภูคิน
อ่าไม่ยากเรื่องแรกนี่ก็จะยากตอนป้อนนมหน่อยเพราะว่ากินเป็นเขาก็ก็ไม่ยากครับพอเห็นขวดนมก็วิ่งเข้ามาใส่เลยมาดูดเลย
อยากให้แนะนำสักหน่อยว่าแรกๆนี่เราเลี้ยงยังไงบ้าง
ตอนแรกนี่ คือคือเขาโชคดีหน่อยตอนที่คลอดทีแรกนี่เขา
ครับผมได้กินนมเหลือง
ได้กินนมน้ำเหลืองนิดนึงครั้งเดียวเองครั้งเดียว
อ่า ได้ครั้งหนึ่ง
ครับเพราะเพราะแม่เขานอนจะแบบเกือบจะเกือบจะหมดลมมาแหละ
ครับผม
ก็จับลูกเขาไปยัดเข้าให้เขาดูด ดูดนมให้ก็ก็ขอให้ได้นมนมน้ำเหลืองก่อนเนาะ
อืม ครับผม
ก็แค่นั้นครั้งเดียวเอง
ได้ครั้งเดียวเลย
หลังจากนั้นมาก็ซื้อเป็นเป็นนมผงมาชงให้กิน
เป็นนมผงแบบไหนครับ
เป็นนมของลูกบัวครับเป็นร้านร้านขายขายพวกอาหารสัตว์ให้เขาจะมี
เป็นนมของลูกวัว ครับผม
ก็ชงให้กินตลอด
ให้กินยังไงบ้างครับ
ก็ตามตามที่เขาจะกินได้เลย
โอ้
แรกๆอาจจะแค่ลิตร หลังๆก็เป็นสองลิตร
ครับ
ต่อเวลา
สองลิตรต่อเวลา
หลังๆก็กินเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับผม
ก็จนได้สามสี่เดือนก็ก็ให้ก็เสริมเป็นอาหารกินเป็นอาหารช่วยแต่ว่ามันก็ไม่สมบูรณ์พอเพราะว่า
อืม ครับผม
เขาก็
สู้นมแม่ไม่ได้อยู่ดี
สู้นมแม่ไม่ได้ใช่
ครับผมต้องคุยตรงๆนะครับผม แต่เลี้ยงให้รอดได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับผม
ครับก็ที่แรกก็คิดว่าจะไม่รอด
ครับผม
คนมาเอาคนมาซื้อแม่ก็เอาเอาไปลูกไปด้วยไหมสงสารเราเลี้ยงเองก็เลย
ครับผมที่ต้องถามแบบนี้เพราะว่ามือใหม่เจอเยอะนะครับผม
ครับ
แม่วัวตายแล้วก็ลูกอยู่นะครับแล้วก็เลี้ยงลูกวัวไม่รอดด้วย
ก็อย่าไปให้ ต้องต้องกินนมชงหรือไม่ถ้ามีนมของพวกวัวนมเนาะที่เขาเรียกก็ดีแต่อย่าไปให้กินนมกล่องนม
ครับผม
อะไรมาเดี๋ยวท้องอืดก็ระวังกลัวกลัวเรื่องท้องอืดนี่
อืม อันนี้คือผมคุยตรงๆว่าผมเห็นบางท่านนี่นมกล่องมาให้กินนะครับผมแล้ววัวท้องอืดนะครับผม
นมกล่องครับนมกล่อง ใช่ใช่ต้องให้เขาให้เขาปรับ
อ่า
ปรับกระเพาะปรับอะไรสักสักช่วงหนึ่ง
เอ๊มาดูตัวต่อไปนะครับผมนี่ วัวสาวน้อยนะครับผมกี่เดือนแล้วครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้ห้าเดือนเข้าหกเดือนครับ
ตัวนี้ห้าเดือนนะครับผม
นี่
อ่าตัวนี้สวยนะครับผมนี่
ชาโคชาโค
ลูกพ่อไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ลูก อ่าจัมโบ้ครับ
ลูกจัมโบ้
จัมโบ้กับแม่ตัวโบ๊ทเมื่อกี้
นี่ ครับผม อันนี้เป็นวัวเลือดร้อยไหมครับ
นี่ลูกผสมครับ
อันนี้เป็นลูกผสมนะครับผม
ว่าจะจดเป็น เอฟ สองเพราะแม่เขาเอฟ
จะจดเป็นเอฟ สอง
หนึ่ง
ครับ
ส่งจด
นี่โบทหูด้วยนะผมนี่คลิปหูดำนะครับผม อ่า ทรงดีนะครับผมนี่สวย
นี่สวยนี่สวย
ครับผม อาจจะไม่ได้จัดท่านะผมแต่จัดท่าจะสวยกว่านี้เยอะเลย
ครับครับ
นี่ เดี๋ยวให้ดูหลังนะครับ อ่า คุณภูคินเลี้ยงยังไงบ้างครับที่นี่
บัวเล็กนี่ก็จะ
<laughs>
จะก็กินหญ้าเป็นหลักแหละครับช่วงนี้ช่วงนี้มีหญ้าเยอะก็ให้กินหญ้าก็จะแต่บัวเล็กก็จะเสริมอาหารสักตัวละตัวละตักเฉลี่ยตัวละตักกับแม่แม่ให้นมก็จะเป็นสองตักที่เหลือก็เป็นหญ้า
กินหญ้าเป็นหลัก ครับผม ตัวละตัก ครับผม อืมประมาณนี้เลย
หญ้าอย่างเดียวครับ ต่อเวลา
โอเค เดี๋ยวไปดูข้อแรกกันครับคุณภูคินอ่า
ครับครับ
ฟางปีนี้อัดไว้กี่ก้อนครับ
ฟางทีนี้เกือบห้าร้อยครับ
เกือบห้าร้อย
เกือบห้าร้อยแต่ว่าไม่รู้จะพอหรือเปล่า
ไม่รู้จะพอหรือเปล่า อยากขอคำแนะนำสักหน่อยกับสำหรับคุณภูคินหน่อยว่าการเลี้ยงวัวนี่มัน ตอบโจทย์ยังไงบ้างกับชีวิตประจำวันของเรา
ก็ คือคือผมผมมองว่ามันเลี้ยงแล้วผมมันมันมีความสุขนะ
นี่
จริงๆเพราะว่า คือก็เหมือนเราเลี้ยงเหมือนเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเลี้ยงเนาะเลี้ยงบางคนชอบเลี้ยงหมาเนาะแต่ของเรา
ครับ
ผมว่าผมผมผูกพันกับวัวมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กด้วยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กทีนี้พอมามาเลี้ยงเราก็แบบมันก็ผ่อนคลายเวลางานเครียดๆกลับมาก็
อืม ครับผม
มานั่งกับแฟนกับลูกมานั่งเล่นครอบครัวนั่งคุยกันนั่งดูมันก็มีความสุขดีครับ
ครับผม เห็นผลผลิตของเราก็หายเหนื่อย
ใช่ใช่พอพอออกมาก็ขายได้แต่ยังยังยังไม่ได้ยังยังไม่ได้ขายไม่ได้เยอะ
นี่ ยังขายไม่ได้เยอะ
ยังไม่ได้ทุนเลย
ครับผม
เพราะว่ายังปรับปรับไปเรื่อยฮะ
อยากให้คุณภูคินพูดถึงพื้นพื้นวัวหนะครับผม
พื้นอันนี้ลาดลาดปูนครึ่งหนึ่ง
พื้นนี้ลาดปูนครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งแต่ว่าไม่ดี
ไม่ดีใช่ไหมครับ
ขนาดขีดขีดร่องแล้วก็เป็นดีพอพอพอขี้เยอะก็จะจะเป็นอย่างเงี้ยจะลื่น
ลื่น ครับผม
แต่ว่าที่เห็นว่าไว้อย่างนี้น่ะดีกว่าดีกว่ากวดให้มันสะอาดนะ
อ๋อ
เพราะถ้าถ้ามีแต่ปูนอย่างเดียวนี่แล้วพอฝนตกสาดเข้ามานี่ลื่นอันตราย
ครับผม
อย่างนี้ทางนี้เขายังพอเดินได้ทิ้งน้ำหนักตัวได้
อืม
ครับแล้วเขาก็ก็จะ มันก็มันก็จะไม่ลื่นนะฮะ
ครับผม แม่วัวตัวนี้ลูกกี่ตัวแล้วครับ
ตัวนี้ลูกสาม
ลูกสามตัวนะภูเขาสวยมาก
ครับเอายาวแก่แล้วครับ
นี่ แก่แล้ว เลี้ยงยากไหมครับวัวสายพันธุ์นี้
ตัวนี้ ไม่ยากนะ
ไม่ยากใช่ไหม
ก็เชื่องด้วยแต่ว่า ไม่ค่อยอ้วน
ไม่ค่อยอ้วน
เห็นไหม
อันนี้คือข้อเสียของสายพันธุ์นี้
ครับ
ครับผม
ก็กินจะอ้วนเฉพาะตอนท้องตอนท้องเนี่ยจะเริ่มแบบมีน้ำมีหนังพอ
อ่า
พอพอให้นมลูกก็เลยกับผอมเหมือนเดิมสไตล์เขาแต่ลูกเขาจะสวยตัวนี้ลูกเขาจะหนา
ครับผม ตอนนี้ผสมยังครับเนี่ย
ผสมแล้วครับ
ครับผม
ตัวนี้ท้องน่าจะคลอดประมาณเดือนธันวา
โอ้คลอดปีนี้นะ ปลายปีอ่า
ธันวาครับ
คลอดปลายปีนี้ครับผม คลอดเดือนธันวา โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับผม แม่สีขาว
ตัวนี้ครับแม่แม่ตัวที่ว่าอยู่ แม่ตัวลูกจัมโบ้ที่ลูกผสมอะครับที่อยู่ในคอกครับ
ครับผม
ตัวนี้เอามาเลี้ยงแต่หกเดือน
โห เอามาเลี้ยงตั้งแต่หกเดือนนะครับผม
ตั้งแต่หย่านมก็จะมาเลี้ยงไปเฝ้าตั้งแต่ตั้งแต่คลอดกว่าเขาจะให้
ครับ
อันนี้เป็นลูกแม่แม่นะแม่เขาวง
อ๋อ นี่เป็นลูกของแม่เขาวงนะครับผม
ครับผู้ลูกตัวที่สอง
โอ้จ่ายลูกดีนะครับเนี่ย
ครับ
โอ้ สีแดงๆเลยนะครับผม
ตัวนั้นเป็น
ผู้ฝั่งนู้นสวยมากครับผม นู่นตัวผู้นู้น
ตัวนั้นเป็นลูกของแม่เลือดร้อยนั่นแหละที่ที่คลอด
อ๋อเป็นลูกของแม่เลือดร้อย
ครับเป็นลูก
โอ้
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับผม
เอ้ยไม่ใช่ เค หกแปด
อยากให้คุณภูคินพูดถึงวัวตัวนี้หน่อยครับผมนี่ตัวแม่เนี่ยครับผมนี่
แม่
แม่หัวโล้นครับ
แม่หัวโล้นตัวนี้เนาะ
ใช่
ครับก็เป็น
ตอนซื้อมาแรกๆนี่ยังไงครับ
ซื้อมาแรกๆนี่ ไม่กล้าบอกเลยว่าเป็นพันธุ์แท้
ไม่กล้าบอกว่าเป็นพันธุ์แท้
ครับ เพราะว่าเขาแบบผอมผอมแบบผอมขี้เหร่กับวัวมันเขาเป็นวัวไล่ในฝูงเนาะเป็นวัวเลือดร้อยแหละแต่ว่าไล่ในเลี้ยงในฝูงเขาก็จะปล่อยจะผอมหน่อยก็ไปขอซื้อแกเป็นอาจารย์
ครับผม ครับผม
อยู่แถวลพบุรีขอซื้อมา
อืม อ๋อ อยู่ลพบุรี
ลพบุรีครับไปขอซื้อจากแกมาแกก็มีตัวนี้แหละถูกสุดแล้วก็เลยตอนนั้นยังไม่กล้าซื้อแพง
ครับผม ครับ
ถูกสุดแล้วก็ก็แบ่งให้มาแต่ว่า
ครับผม
พอมาเห็นผอมมากแกก็บอกมันผอมนะผอมก็เอาขอให้มันเป็นพันธุ์แท้เลือดร้อยก่อน
ครับ
แต่เขาแต่เราต้องปรับอีกเยอะเนาะก็เอาไม่เป็นไรตัวแรกแต่ให้ลูกนี่ลูกเขา
ครับผม อ๋อ นี่ลูกเขาใช่ไหม
ใช่ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
โหจ่ายลูกดีมากครับผม
ครับเป็นพันธุ์แท้
แต่จะเป็นลำปีนิดนึงนะครับผม แต่ว่าหูจ่ายลูก
เป็น เป็นลำปีพอวัคซีนครบหกเดือนปุ๊บไม่ได้ฉีดแค่ไม่กี่วันขึ้นเลย
ครับ ขึ้นเลย ถ้าผมถามตรงๆนี่
ครับ
พอใจไหมลูกวัวตัวนี้
ก็สวยครับแต่ว่าก็ยังต้องปรับอีก
สวยใช่ไหม ต้องปรับอีก
ปรับปรับอีกครับ
ครับผม
ขาขาเขาได้แล้วเพราะแม่เขาเนี่ยข้อขาเขายังไม่ดีแล้วท้ายตกเยอะ
อืม ครับผม
ลูกก็ข้อขาได้แต่ท้ายยังหักอยู่
อ๋อ
ขายังไม่ค่อยสวยก็จะปรับปรับขึ้นอีก
ครับผม
ก็เป็นแบรนด์ของเราตีตี
อันนี้คือเป็นแบรนด์ของตัวเองเลย เดี๋ยวผมให้ดูนะผมนะเป็นแบรนด์ของคุณภูคินเลย
ใช่ครับ
นี่นี่ครับผม นะจ่ายลูกดีมากครับผม ไปแล้วไปแล้ว
ได้สิบห้าเดือน
<laughs> ครับผม อายุแค่สิบห้าเดือนเอง
สิบห้าเดือน
ตัวใหญ่มากครับผม
ครับ
นี่ ตอนนี้คือเลี้ยงสมบูรณ์แล้วสวยมากครับผม
ตัวนี้ก็จะคลอดเดือนกันยา
จะคลอดเดือนกันยา
ครับตัวนี้ผสม ล็อกกี้
ผมต้องบอกว่าความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่ความฟุกเนาะ
ไม่ไม่
มันคือความตั้งใจของเราเอง
ครับ
อ่า
ก็ต้องมันเหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยมากก็กลับมาจากทำงานก็ต้องรีบมาตัดหญ้ามา
ครับ อืม
หาอาหารให้เขาเพราะว่าบางทีเขาเห็นเขากินไม่อิ่มเราก็ เราก็คือเรารักเนาะพอเขาเห็นเขากินไม่อิ่มมันก็มันก็เหมือน
ครับผม
มันสงสารน่ะเออเหมือนเรากินข้าวไม่อิ่มเนาะก็เหมือนกันนั่นแหละก็เลย
มันสงสาร ครับผม
ก็ต้องพยายามหาเขากินให้อิ่ม แต่ก็ไม่ได้ให้กินหญ้าตลอดช่วงมีช่วงนี้กินหญ้าเยอะเพราะว่าช่วงไหนที่ไม่มีก็ผมก็จะมีเอารำให้กินแทน
นี่ ครับ
รำผสมน้ำ แล้วก็ ฟางแค่นั้นเวลาช่วงไหนที่เรา
ครับผม
งานยุ่งๆ
ครับ
ถ้าช่วงไหนมี ไม่ยุ่งมากก็กลับมาพยายามตัดหญ้าให้กินตลอด
ตัวสุดท้ายแล้วครับผม ตัวนู้นผสมยังครับ
ตัวน้นยังครับเพิ่งแยกลูกไปเขาผอมไปหน่อยต้องใช้เวลา
ยังใช่ไหม อ๋อ ลูกเขาอยู่ในนี้ไหม
ตัวตัวที่ห้าเดือนนั่นแหละครับ
อ๋อ ลูกห้าเดือนนะครับผม อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม
ตัวที่อยู่กับตัวผู้น้อยๆตัวฝั่ง
อ๋อ ลูกตัวเมียเนาะ
ลูกตัวเมียครับลูกจัมโบ้ตัวนั้นครับ
ครับผม นี่ อันนี้ปลายหูก็เป็นอะไรครับ
หมา
หมากัด
หมากัด
อืม
อ่า เขาพอหมามันจะมันจะเข้ามามันแอบ ตอนนั้นเป็นวัวเล็กมันก็วิ่งไปไล่หมาก็งับหูอีก
อ๋อ กัดตอนเขาเด็กๆ
ใช่
โอ้โห ใหญ่มากครับผมตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อู้ นี่ เป็นวัวลูกผสมนะครับผม
ลูกผสม
โอ้โหแต่ทรงเลือดร้อย
หอมหน่อยถ้าตอนถ้าตอนเขาสมบูรณ์ตอนท้องเนี่ยจะสวยมากจะ
ตอนท้องจะสวยมาก
สวยมากแต่ตอนนี้ลูกรีดนมก็เลยจับแยก
อืม ครับผม ดูเฟรมวัวแต่ละตัวนะครับ อ่า ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอเคครับผม
ต้องชอบครับไม่ใช่เฉพาะเราชอบนะครอบครัวต้องชอบด้วย
อ่า ครอบครัวต้องชอบด้วย
ต้องแต่ก่อนแฟนก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่วัวนี่ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เลย
อืม
ก็ต้องกว่าจะ พามาอยู่ครอบครัวตลอด
ครับผม
ให้ดูนู่นนี่นี่ลูกเลยพามาเล่นมาดูให้เขาอยู่ใกล้ๆชิดตลอดจนกว่าเขาจะแบบซึมซับไปเขาถึงจะชอบมันต้องชอบทั้งครอบครัวถ้าชอบคนเดียวไม่ได้
อ๋อ ชอบคนเดียวนี่ไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้เพราะว่า
เวลาเราไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันต้องมันต้องช่วยกันมันต้องชอบด้วยกันครอบครัวต้องต้องชอบต้องรักเหมือนกันหมดมันถึงจะมันถึงจะทำอยู่ได้ถ้างั้นอยู่ไม่ได้ครับต้องต้องขายยังไงถ้างั้นก็พอเราดูแลไม่ไหวก็มันต้องขายทิ้ง
อ๋อ มันเกิดปัญหาขึ้น
เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นต้องต้องรักทั้งครอบครัวแล้วก็
ครับผม
พื้นที่พื้นที่ที่ปลูกหญ้าแนะนำเลยยังไงต้องมีผมเจอกับตัวเองเลยเนี่ย
ต้องมี เจอกับตัวเองหนักมาก
หนักมากครับทุนลงทุนเยอะมาก
ครับผม
ซื้ออาหารนี่ข้าวโพดกินวันหนึ่งห้าหกกระสอบ
ครับผม
ไม่ไหวค่าใช้จ่าย
อืม
พอได้หญ้าแปลงหญ้าเริ่มมีแปลงหญ้ามีอะไรพร้อมนี่ มันทุนได้เยอะแล้วมันก็ภาระค่าใช้จ่ายมันไม่ต้องเอาเงินจากครอบครัวเรามาใช้ตรงนี้เยอะใช้แค่แรง
ครับ ครับผม อ่า นี่ครับผมแม่วัวสวยมากนะครับผม นี่
ตัวนี้ตัวนี้มีตำหนินะ
ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนครับ
ตัวนี้จะเป็นซี่โครงด้วนซี่หนึ่ง
อ๋อซี่โครงสุด
ซี่โครงซี่โครงด้วนซี่หนึ่งนี่ซี่สุดท้ายนี่
นี่นี่นี่ครับผม อ๋อ
บางคนถ้าไม่จับดูจะไม่รู้นะซี่นี้
ครับผม
ครับ
เวลาเขาอ้วนจะมองไม่เห็นเนาะแต่ถ้าผอมนี่เจอแน่นอน
น้องไม่เห็น ครับ
อืม
แต่ก็จะรอดูลูกเขา
ครับผม
ว่าเป็นยังไง
สำหรับคุณภูคินก็ไม่ได้ติดเลยแค่นี้
ไม่ครับผมเอาแค่ความเชื่องแล้วก็ให้เขาถ่ายรูป ให้ลูกออกมาดีที่จริงซี่โครง คนคนโบราณเราถือเนาะแต่ทางตามหลักแล้วมันไม่ได้มีผลต่อพันธุกรรมไง
ครับผม
ครับก็เลยไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ
อืม
พอว่าถ้าลูกออกมาสวยก็โอเคพอ
นี่ครับผม แน่นอนมากครับผม การเลี้ยงวัวได้กำไรตั้งแต่ซื้อแล้ว เพราะว่าอะไรครับผม เพราะว่าเราชอบ
ใช่ผมชอบผมชอบของเรา
อ่า
เราชอบแล้วมันก็ก็จบมันก็มันจะง่ายขึ้นในการจัดการ
นี่ ครับผม
ครับ
นี่ โอเคครับผม วันนี้ก็ขอบคุณคุณภูคิดมากครับผม
ครับครับ
ขอบคุณครับผม